สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง TaWanLa อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมากินไก่ทอด แล้วก็เห็ดทอดชุบแป้งกันนะครับ ซึ่งซอสวันนี้ของเราก็มีถึง3ซอสเลยนะ อันแรกก็เป็นซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ แล้วก็เป็นซอสครีมอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคครับ กินกันเลย เริ่มจากเห็ดก่อนนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงความกรอบครับ ทำด้วยไก่เลยนะครับ กรอบ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ดูครับ ดูความฉ่ำของไก่ครับ ลองจิ้มกับครีมบ้างครับ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ครับ ฉ่ำมากทุกคน เอากินข้าวด้วยครับ แล้วตอนที่เราอัดตอนนี้ก็คือ 10 โมงข้าวเช้านั่นเองนะครับ จิ้มกับครีมครับ เนื้อมันฉ่ำมากทุกคน แล้วแป้งข้างนอกก็แบบกรอบแบบ เอาตรงๆไปทุกคน ครีมเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่น้ำจิ้มไก่เนี่ยสุดยอดเลย จิ้มซอสมะเขือเทศบ้างทุกคน ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่วนะ โอ้ มีแต่แป้งเข้าไปเมื่อกี้ ซึ่งกรอบมาก เนื้อไก่บ้างนะครับ เนื้อไก่คือฉ่ำมากทุกคน บังพัดลม
ทำไม
เป็นไง
อืม อืม
แซ่บปะ
แต่บ้า
มาเข่ากล้องอย่างไรนะ ให้เขากล้องวะ มาเข่าหน่อยนึง
อ๋อ
ให้คนเห็นหน่อยนึง
ไม่ได้กันรู้นะขับไทยนะมึง
อ๋อ มูกูไงคนอื่นอ่ะเข้ามา
กินกันเนี่ย
เห็นไหม
ผมบ้าเนี่ย
ออกมาท้ายเนี่ยโอ้ ดูความฉ่ำทุกคนเมื่อกี้เนี่ย แกะออกไปแล้วน้ำมันเยิ้มเลย ทายดูบ้าง
เขาไม่ให้ด้วยเขากินข้าวเช้า
กรอบไหมครับ
กรอบ
กรอบไหมครับ
กรอบครับ
ทุกคน เรามีเขาเรียกอะไรล่ะ
พยาน
พยาน
กรอบจริง
ข้างในฉ่ำไหมครับ
ฉ่ำ
ฉ่ำไหมครับ
ฉ่ำข้าวผม
ดูครับดูหลักฐาน มันกินปีนี้ครับ ราดน้ำจิ้มไก่นะ กินข้าวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าแต่เราใช้มือ ซึ่งทุกคนครับ ขนาดสองคนนี้เข้ามา เพิ่งมีคนจิ้มครีม โอ้
ยังไม่สุก
กินบ่
โหแดงฉ่ำเลยเฮียถ้ากินแบบแห้งกันเลย
ผมเป็นพี่ปอบ
เก็บไว้สำหรับชิ้น
ใจมันเห็นแซ่บ
ชิ้นที่3ครับ
เอเรื่องอะไร
อ๋อ
เฮ็ดที่นั่นอย่าง
ดึงออกไปเลย คำเดียวไป
ทุกคนครับ มันไม่กรอบนะครับแต่มันกรอบ
อะไร
ขอคุณอีก
กรอบขึ้นอีก
มันครบ
ฟังเสียงเอานะครับฟังเสียง ไม่อยู่ฝั่งไหนวะ
ไม่ฟัง
ไหนฟังลำโพง
อ๋อ
ไม่ฟัง
แม่นมากเลย
อืม
กินคู่กับไก่เออนั่นว่าไก่เออถูกต้อง
อะไร
แบบ
อะไร
อืม
ใกล้หาดาว มองไหน
ขอกัดก่อน
เริ่มมีอาการมองหน้ากัน
อืม
หน้ากันเนาะ
อืม ทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนเห็นน้องผมกิน ข้าวเมื่อกี้นี้มาก คำเท่ากำปั้น โดน กรอบเกียวเคี้ยวโปเต้ เขาไม่ได้จ่าย
ใช้งานนะ
ฮะ
งาม
เห็ดคำสุดท้าย จิ้มกับครีม
ฉันจะอิ่มละ
จริงๆทุกคน 1 2 3 3 คน คนละขาอิ่มจริง ซึ่งทุกคนไม่เห็นนะฮะ เรามีหมวกด้วย
หมกหน่อไม้
หมกปลา
หมวกหมู
กินได้เหอะ นั่นล่ะ
ผิดผิดทั้งสองคนเลย
รวมยังได้หมดละ นั่นมันคืออิ่มแล้ววะ
ไก่มันชิ้นไงเลย อ้าว อืม
เห็นมันไม่อยากอาหารเด็ก ใจชิ้นใหญ่หรอ
กินได้ปะเนี่ย
มาดู กินดิกล้า
กะ
เอาเลย
มันก็ไปสุกข้างในเอง
อืม
น้องดีได้กลายเป็นปอบเลย น่ากับผีซื้อ
อืม
ถ้ากับผีกระหัง ผมยังเก่งจริงๆนะ
มันไม่น้ำ
กลับมา
คลิปตอนเลยนะ
ทุกคนครับ เราพยายามจะให้น้องเราเข้าคลิปแต่มันไม่เข้า
ไม่เป็นไรครับ
มันบอกว่าถ้าจะให้เข้าคลิปอะ ให้ตีลังกาม้วนหลังดีกว่า <laughs> Thank you so much.
เคลียร์มานะตอนเมื่อกี้ มัน
<laughs> ว้าวอย่าง
บอ ตอนที่มาทายน่ะ ไฟมันแจ้งอยู่มันกับขาวแล้ว
ตอนนี้ดำแล้ว เห็นเป็นหนังการ์ตูนเลย
แม่งโคตรขาว
เลือดพุ่ง
ตอนนี้สองคนนี้ต่างคนต่างแท้กระดูกคนละอันแล้วนะ
ขนาดมาด้วย เรียนแล้ว มันโหด
ขนาดพูดว่าเลี่ยนนะครับแต่ในถาดไม่เหลือแล้ว ปิดคลิปแล้วปะ
เดี๋ยวโชว์นี่กัน โลโก้แก้ว
โอ้ไม่ได้ใจ
ของชำร่วย
ไปปิดเลย
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ <coughs> คลิปหน้าถ้าอยากให้เรามาทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อิ่มเหมือนเคย ไปแล้วนะครับ บาย